อ้าวิ่งได้ใช่แล้วเฮ้ยวิ่งบล็อก บล็อกไอ้ควายโอ้ยเพลงเฮียแล้วเมื่อกี้แม่งแบบมา beat drop มาเต็มอะเบสหนักชิบหายเฮ้ยโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกับผมตอนนี้เราจะเล่นเกมเฮียอะไรไม่รู้ที่กูเรียกว่า Forsaken อะนะก็คือไม่ทิ้งแต่กูก็ทิ้งมึงเออไปแล้วแหละ ทิ้งทิ้งทิ้งจะไม่ทิ้งทิ้งใช่ไหมถ้าทิ้งไม่ทิ้งทิ้งก็ไม่ทิ้งทิ้งหรอกแต่ถ้าทิ้งจะทิ้งทิ้งก็ทิ้งทิ้งนะแต่ถ้าทิ้งแล้วถ้าทิ้งไม่ทิ้งแล้วทิ้งจะทิ้งแล้วทิ้งจะทิ้งไหมทิ้งไม่ทิ้งหรอก ซึ่งแน่นอนคลิปนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรนอกจากเล่นตัวละครที่ผมไม่เคยเล่นมาในเกม Forsaken เลยนั่นก็คือเกสนั่นเองเกสกูเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วกูจะไม่เล่นไปตลอดชีวิตเพราะกูเล่นไม่เป็นนั่นเองแล้วนั่นมันเจสันอะไรไม่รู้เหมือนกันเจสันอาร์โฮยูไดอินไฟเออร์ เกสมันต้องบุกใช่ไหม
In the fire.
โอ้ยบุกอ่ะบุกเข้าไป
มาอะไรตอนนี้อะตอนนี้ไม่
ต้องโอ้กูแหลกกูแหลกกูแหลกเฮ้ยเพลงมันใช้ได้เพลงมันใช้ได้แต่กูจะตายแล้วรู้ตัวไหมกูจะตายแล้ว fuck ฮ่าไอ้แกชิงกูไอ้ควาย เพลงมันมากหลบก่อน Ankle break โอ้ shit what block กูกดบล็อกไม่ได้ Ankle break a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 nkle break อ้าอาอาอาเนื้อเรื่องเกมนี้คร่าวๆเกี่ยวกับอะไรวะซักมันพอจะรู้ไหม
พอรู้นิดหน่อย
ไอคนชื่อสเปกเตอร์แม่งขังทุกคนเอาไว้แล้วสเปกเตอร์ชื่อเพลงอลันไออแลนวอลเกอร์วะ
สเปกเตอร์ผู้เฝ้ามอง
ผู้เฝ้ามองอันนั้น spectator
เดินเดินแล้วสเปกเตอร์เดิน
เอาตรงนะถ้ามันมีตัวผีตัวใหม่มาน่าจะมันกว่านี้ไหมไอโนริสาหร่ายกับไอเกสโหหกไหมแต่กูบ่นอย่างหนึ่งเถอะเกสโหหกแม่ง skin ดูเฮี้ยชิบหายเลยกูก็เข้าใจว่าอยากให้ตามสมัยเนาะ แต่กูก็แบบว่าในฐานะที่เป็นผู้เล่นเก่าเกมนี้ตั้งแต่ชาติโกโหติกาปีที่แล้วมากกว่า3 ล้านปีเหมือนกูเป็นโตเกียวกูลแล้วมั้งไอ้เหี้ยแล้วแม่งคือแบบว่าโหแม่งแบบ หน้าหีกะลีหิมาจัดคือแบบหมดกันความเป็นเกสซูแม่งกลายเป็นควายเดินได้สองขาทีเดียวไอ้เหี้ยแม่งเขางอกมาจนแบบกูเข้าใจว่าเป็นซาตานเว้ยแต่แม่งแบบว่าก็แม่งเหมือนควายจนเกินขนาดนะ เน่โอ้โหเกมยังโดดนี่เล่นเป็นทูไทม์เว้ยเน่ทูไทม์ไม่มี skin ด้วยโอ้โห โอ้สาม skill เนี่ย ทูไทม์มัน rework มาก็นานแล้วแต่กูก็เพิ่งมาเล่นอ่ะเนาะ เออ เล่นไงวะซักมอนบอกกูหน่อยดิไอ้เหี้ยกูต้องการผู้
กด skill แรกวิ่งหนีระยะไกลกด skill ที่สองแล้วกด skill หนึ่งเพื่อหนีระยะไกล ทิ่มหลังเพื่อ stun ทิ่มหน้าเพื่อเอาเลือด
มึง spy ไปเนี่ย โอ้ยปั่นน้ำมันมันยากอะไรขนาดนี้วะ เฮียมึงแค่แบบกดน้ำมันแล้วรอเวลาไม่ได้เลยไงคือมึงต้องมาต่อสายไฟไอ้เฮียอะไรแบบนี้วะ โอ้ยเพลงเฮียอะไรเมื่อกี้แม่งแบบมา beat drop มาเต็มอะเบสหนักชิบหายเฮ้ยโอ้โห
จะไม่หยอด จัดการให้ละ
Backstab backstab โอ้ fuck
เต็งกับ
skill R ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเว้ย เออไหนๆกูก็ใช้ไม่เป็นแล้วงั้นกูก็อุ๊ย Bloxy Cola งั้นกูก็วางเลยแล้วกัน เออ ปักเอาไว้ เออ เหมือน spawn ไว้
สวยงามรอด มันเปลี่ยนเป้าหมาย
ไอ้ควาย ย่อ มองไม่เห็นกูหรอก
มันเปลี่ยนอะไรวิ่งแล้ว
มองไม่เห็นกูหรอก โอ้
วิ่งเราไม่รู้ ไปเลยครู GUI ไปเลยมันมาแล้ว
เฮ้ยได้ yes ไอ้นี่แม่ง femboy จัด
เอาไงดีครับ
มึงแม่ง femboy เกินไปแล้ว เจสันเวอร์ชันแรปเปอร์ เจสันเวอร์ชันนักแรป โอ้โหทำไมกู lag จังเลยวะ
ไอโซ่อินแด
เจสันเวอร์ชันแบบนักแรปเปอร์
จะตาย
ลองแรปให้ฟังหน่อยเจสันโอ้โห ฟันไม่โดน
โอ้ แถบวางกับดักไกลมากว้าว
โอ้โหฟันไม่โดนเลยกูเฮ้ย
พิซซ่า
อย่าตายไว้กับตันแจ็คแฟโร่ โดนระเบิดแฟต
โอ้ระเบิด
อย่าฟันอย่าฟันอย่าหันหน้ากลับมาดีแล้ว อย่าหันหน้ากลับมาโอ้โหอย่ามึงอย่า
เราสนใจไปเก็บเลย
เพลงมันก็มันใช้ได้หรอก
ไหน อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่โอ้
โอ้ยนะคุณ
อ้าว
รอ backstab รอ backstab เฮ้ยโอ้โห
แทงต่อ
แม่งกูก็ฟันตอนมันมี action kill อยู่โอ้ไอ้ควาย
จะตายแล้วนะเรียบร้อยแม่งตาย
ถูถามมันเล่นยังไง โอ้โห stamina หมด
โอ้ไม่
ทิมมันสามรอบถ้าเกิดมันทิมสาม
โอ้โหโอ้โหกูโดนไฟครั้งเดียวกูจะตาย
รอบ ได้
กูเลยตาย ankle break
โอ้ไม่นะ
ankle break ankle break โอ้โห ankle break ankle กูจะเบรก
ต้องตอนนี้แหละ
มันเปิด ulti มาหากู
เกิดใหม่ละ
มันหากูไม่เจอเว้ยไอ้ควาย ฮ่าฮ่าไอ้โง่ แดกกว่า
มันฆ่าใครได้วะโอเครู้แล้ว
วิ่ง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 ไปไปไป ไอ้ควายหากูไม่เจอไอ้เฮ้โอ้โหตัวดำมากเจสัน007 SJ ช่วยกูด้วย Help me
ไม่มียา
Help me Help
พิซซ่าไม่
เอ้ากูเพ้อกดฟัน
ฟันผิดเลยเนี่ยมันไม่มาหรอกมั้งอะ
Help me
แนะนำรอแล้วก็รอแล้วก็รอแล้วก็รอ
รอแล้วก็รอโอ้โห รอแล้วก็รอ
รอแล้วก็เต้นท่าฟอร์ตไนท์
โอ้โห Girl I just want you something is strange in my mind ไอ้เหี้ยมันรู้ว่าเพลง original มันก็ร้องอย่างนี้แหละ ไอ้
โอ้โห
โดนฟันทีวิญญาณหลุดเลย โดนฟันทีวิญญาณหลุดเลย
อะไรดีกว่ากันระหว่างเลี้ยง
โอ้ยเจสันมาว่ะ
อะไรดีกว่ากันระหว่าง
จะว่าไปตัวละครกูไม่มีตาด้วยโอ้โห
ซูซูกิกับ
หน้าที่ของเราก็คือต้องเป็นบอดี้การ์ดเว้ย เราเป็นบอดี้การ์ดให้ใครดีใช่เราต้องเป็นบอดี้การ์ดให้กับไอ้ข้าวปั้นเว้ย ว้าวิ่งนะใช่แล้วเฮ้ยวิ่งบล็อก บล็อกไอ้ควาย
What the
มึงกดคลิกซ้ายต่อยเออกดใช่กดคลิกซ้ายต่อยกดคลิกซ้ายต่อยโอ้โหนี่ไงต่อย combo <laughs> เพลงมันใช่ไหมวิ่ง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  โอ้ ไอ้เข้าบ้านทำมึงตายนะ โอ้โห มึงต้องห้ามตายเว้ยเข้าบ้านถ้ามึงตายกูจะเป็นบอดี้การ์ดที่แย่สุดในโลกตั้งแต่ที่กูเคยเป็นมาไอ้เหี้ยกูไม่เคยเป็นบอดี้การ์ดที่แย่ที่สุดในโลกตั้งแต่ที่กูเคยเป็นมาก่อนไอ้เหี้ย กูจะเป็นบอดี้การ์ดที่เหี้ยแน่นอนไม่ต้องห่วงครับท่านผมมาแล้ว โอ้ ไหนท่าน
What the
ท่านประธานาธิบดีผมมาแล้วครับผมมาแล้วผมมาแล้วครับผมมาแล้วผมมาแล้วมาแล้วฟันโดนมัดกูดิวะ ผมมาแล้วครับท่านประธาน Sir get down Sir get down Sir get down Get down Sir get down Get down โอ้กูไปแล้ว Oh shit Sir sir get down Sir get down Sir sir get down
นายกตายแล้ว
เชี่ย
นายกโดนฆาตกรปิดปาก
นายกโดนบัส
เดี๋ยว skin นั้นลงจากไหนอ่ะ
ชุบชูเก็บเรียกใช่แล้วเขาตา โอ้ shit วิ่งวิ่งโอ้ยหลังเชิญ เจสเตอร์เจสเตอร์ช่วยกูด้วยโอ้ มึงหักหน้าตัวเองกลับมาเองเลยวะ ankle break stamina stamina อ่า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  โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ปิด
ภารกิจปกป้องประธานาธิบดีล้มเหลว
ตายทั้งนายกตายทั้งบอดี้การ์ดเลย
<laughs> มันฆ่าปิดปาก
โอเคครับ ใครชอบกดไลค์ใครชอบกด sub สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ยค่อยเจอกันใหม่นะไอ้พวกนายเฮ้